จะมาพาเที่ยวรอบบ้านกัน
ไป
อืม
ตื่นเต้น
วันนี้เราจะมาพาดูนะฮะ อันนี้คุณนายตื่นสายอยู่ตั้งแต่เราตั้งแต่อายุผมเก้าขวบ โอ้ไม่ใช่ ตั้งแต่ตั้ง
หนึ่งขวบ
ตั้งแต่ปีหกหกฮะ ตอนนี้ปีหกแปดละ และนี่ดอกคุณนายตื่นสาย กวางจึ้ง ไปกัน
สระน้ำสระน้ำสระน้ำ
มีสระน้ำด้วยฮะ นั่นเห็นไหมฮะ มาดู มาดู มา
ไปดูเครื่องครัวกัน
ไปดูเครื่องครัวนะฮะ
อ้อยล่ะอ้อย
เรา เราทำอาหารไว้ตรงนั้นนะฮะเห็นไหม
ไปดูกัน
เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ โอ้ย อีหมูตอน
ไอสัตว์
อุ้ย I'm so sorry โอ้ยทำไมมันมืดจังแน่
นี่นะก็จะมีน้ำมันหน่อยน้ำมันหน่อย
นี่นะครับ มันจะมีน้ำมัน น้ำมันไม้ อันนี้กะปินะครับ น้ำตาล มีไข่ไก่ด้วยหนึ่งแผง
หนึ่งแผงเลยแปดสิบเก้า
แต่แต่แต่ใกล้หมดละ
มานี่เรานี่ไงอันนี้อันนี้ด้วย
มาทัวร์ต้นพริกกันฮะ
อันนี้ด้วย
อันนี้ก็อยู่คู่กับคุณอาตื่นสายตั้งแต่ปีหกหกตอนนี้ปีหกแปดแล้ว
แล้วนี้หลักการยังไม่ถ่ายเลยนะ
อันนี้เป็นต้นสับปะรดนะฮะ
ใช่ค่ะวันนี้เราก็จะมาพาไปดูสวนครัวของเรานะคะว่ามันเพราะมันมีกะเพราเยอะมาก
ทุกคนทุกคนเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวพวกเราจะพาไปเล่นกับแมวกัน
ลูกแมวน้อยๆ
ใช่
ไปเร็วๆรีบๆรีบๆไปหาลูกแมวกัน
บ้าน ไปหาลูกแมวกันครับ ขอแม่แมวเขานี่ครับน้ำน้ำ
อันนี้ตัวส้มนะคะ
นี่ผู้ใดวะ คือเป็นคือเป็นมูกัน นี่ฮะ แล้วแล้วขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ฮะ สวัสดีครับ